ขอบพระคุณครับผม ต่อไปเป็นท่านสวจากจังหวัดมหาสารคามนะครับ ท่านสวประวัติทองสมบูรณ์ครับผม
ครับเรียนท่านผู้ดำเนินรายการท่านผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายภาคส่วนนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มีโอกาสได้มาแสดงความคิดเห็นนะครับในฐานะเป็น สมาชิกวุฒิสภา จากจังหวัดมหาสารคาม นะครับซึ่งวันนี้เรามาด้วยกัน4ท่าน ก็มาจากการเลือกตั้ง นะครับซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายที่ในบางส่วนที่ไม่ได้มาด้วยในวันนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตาม พวกเราในฐานะสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยในความคิดเห็นเนี่ยมันก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปนะครับเพราะเราไม่มีพรรคการเมือง เราก็มีความเป็นอิสระในเรื่องของความคิดแต่ผมที่ได้พูดคุย ในเพื่อนๆสวด้วยกันนะครับส่วนมากก็บอกว่า เห็นด้วยกับการเลือกตั้ง นะครับเพราะมันไม่มีทางออกอย่างอื่นแล้วที่เราจะต้องทำ นะครับเพราะว่ามันต้องเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ แล้วก็มีพระราชกฤษฎีกา เลือกตั้งแล้วครับในวันที่2 กุมภาพันธ์ 57 ที่จะถึงผมคิดว่าทุกพรรคการเมืองควรที่จะ เข้ามาสู่การเลือกตั้ง นะครับประกาศเจตนารมณ์แนวความคิดต่างๆเพื่อที่จะให้ ประชาชนได้รับทราบ ซึ่งการเมืองในครั้งนี้ครับผมก็ดีใจที่ได้เห็นการตื่นตัวทางการเมืองของภาคประชาชนนะครับถึงแม้ว่าจะดูแล้วว่ามันเป็น เรื่องที่ลำบากใจ นะครับในหลายๆภาคส่วนในความคิดเห็นของประชาชนที่มีการ แตกแยกในแนวความคิดนะครับแต่ในแนวความคิดในระบอบประชาธิปไตยผมก็คิดว่ามันก็เป็นสีสันเป็นเรื่องที่งดงามที่เราจะได้มาหลอมรวมกัน ในการที่ขับเคลื่อนเดินหน้าประเทศไทยก็เหมือนณวันนี้แหละครับที่ทุกท่านก็ได้เสียสละเวลาซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับเราก็อยากจะหาทางออกทุกคนก็รักชาติรักบ้านเมืองไม่แตกต่างกัน นะครับถ้าอะไรก็ตามที่ทำให้บ้านเมืองมันเดินหน้าไปได้อะไรที่เป็นความสุขของพี่น้องประชาชน ผมคิดว่าตรงนั้นก็คือเป้าหมายใหญ่ของทุกคนนะครับเราในฐานะนักการเมืองที่มาทำการเมืองในวันนี้ก็ต้องการเห็นประเทศที่จะเจริญก้าวหน้าไปได้แต่ถ้าจะเจริญก้าวหน้าไปได้ก็ ต้องมีการเมืองที่มีรากฐานที่มั่นคง นะครับถ้าไม่มั่นคงเราเดินไป มันก็เกิดปัญหาอีกจนได้นะครับแต่ณวันนี้หลายๆภาคส่วนที่ได้มีความคิดเห็นนะครับจะตรงกันแตกต่างกันบ้างผมคิดว่ามันไม่เป็นเรื่องแปลก นะครับเป็นเรื่องที่ดีที่ประเทศไทยของเรานะครับภาคประชาชนจะได้มีความคิดทางการเมืองที่มันเปลี่ยนจากรูปแบบเดิมๆที่ว่าเลือกตั้งเสร็จแล้วก็จบ นะครับแล้วใครมาเป็นรัฐบาลก็จะเดินหน้าไปทิศทางไหนก็ได้ ตรงนั้นก็คงไม่ได้แล้วนะครับณวันนี้ที่ สื่อสารนะครับข่าวต่างๆที่ออกไปสู่สังคมไปสู่พี่น้องประชาชนที่ได้รับทราบ เรื่องราวต่างๆในทางการเมืองนะครับในแนวความคิดเห็นที่แตกต่างตรงนั้นทางนี้นะครับจะเป็นสีเสื้ออะไรก็ตามนะครับผมว่าณวันนี้คนก็เริ่มมีความคิดที่จะเข้ามาเห็นการเมืองนะครับอยากจะให้นักการเมืองเข้ามานะครับเพื่อที่จะ ปฏิรูป นะครับโดยนักการเมืองเสียก่อนนะครับผมเชื่อมั่นว่าประชาชนก็พร้อมอยู่แล้วล่ะทุกภาคส่วนที่เขาอยากจะเข้ามา ช่วยนะครับแต่ขณะเดียวกันคือนักการเมืองเราถ้าเราไม่เริ่มต้นไม่ทำอะไร ในทางที่จะเกิดประโยชน์เสียก่อนนะครับให้เขาเชื่อมั่นให้เขามั่นใจว่านักการเมือง นะครับที่จะเข้ามาเล่นการเมืองด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับการเลือกตั้งก็ทุกท่านก็คงจะทราบดีทุกท่านก็เป็นห่วงว่าการเลือกตั้งเนี่ย มันจะมีการทุจริตมีการซื้อเสียงนะครับซึ่งจากที่ผ่านมาทุกคนก็เห็นอยู่แล้วนะครับก็กล่าวหาพูดกันอยู่ตลอดตรงนี้ก็ไม่มีใครปฏิเสธนะครับเรามีกกต.มีคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่คิดว่าจะเป็นความหวังนะครับให้กับประเทศไทยของเราว่าการเลือกตั้งจะบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับเมื่อมีกกต.แล้วแต่ณวันนี้10 กว่าปีที่ผ่านมา เราก็ยังไม่เชื่อมั่นนะครับว่าการเลือกตั้งนี่ มันบริสุทธิ์ยุติธรรมจริงหรือไม่ นะครับปราศจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียงหรือไม่ นะครับแต่นับวันก็ยิ่งรุนแรงเรื่อยๆนะครับในข้อกล่าวหาตรงนี้แล้วก็การทุจริตการคอร์รัปชันต่างๆในภาคการเมือง นะครับที่ใครมาเป็นรัฐบาลก็ดี นะครับก็จะต้องมีเสียงสะท้อนในเรื่องของการทุจริตอยู่ตลอดนะครับไม่ว่ารัฐบาลไหนๆก็ตามที่ผ่านมานะครับผมอยู่ในการเมืองมาก็เกือบ30 ปีนะครับเป็นทั้งสสตั้งแต่ปี 29นะครับเป็นรุ่นน้องของท่านวีระการนะครับแล้วจนมาถึงมาเป็นสวนะครับที่ผมคิดว่าผมหยุดการเมืองมาในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเกือบ10 ปีแล้วก็มาเป็นสวนะครับก็ได้รับการเลือกตั้งผมก็ยังมองถึงว่าปัญหาเนี่ยชาวบ้านเขายังขาดที่พึ่งนะครับก็ยังมาหาสวอยู่เหมือนเดิมนะครับอยากจะให้ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ นะครับผมคิดว่าจริงๆแล้วเรามีองค์กรภาคส่วนต่างๆมากมายนะครับที่เข้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหาภาคเกษตรเรามีสภาเกษตรนะครับมีกฎหมายผ่านสภาไปแล้วเนี่ยแต่ณวันนี้เกษตรกรก็ยังยากจน นะครับเราจะทำอย่างไรที่จะขับเคลื่อนเดินหน้าแก้ไขปัญหาของประเทศชาตินะครับผมคิดว่านโยบาย ในอนาคตนะครับและคนที่จะมาเป็นนักการเมืองหรือมาทำพรรคการเมืองนะครับที่จะขับเคลื่อนนโยบายต่างๆที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหา ให้กับประชาชนอย่างแท้จริงนะครับไม่ใช่ว่าเป็นนโยบายที่กล่าวพูดแบบสวยงามนะครับแต่เวลาลงไปในภาคปฏิบัติแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะ ไปแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับณวันนี้ผมคิดว่าโลกเราเจริญแล้วนะครับทุกคนก็อยากจะ เห็นการเมืองของเราพัฒนาเดินหน้าต่อไปได้นะครับก็เป็นสิ่งที่พวกเราคาดหวังและวันนี้ก็คงจะเป็นข้อสรุปที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศชาติในอนาคตต่อไปครับกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ